ร้านส้มตำน่านั่ง รสแซ่บขึ้นป้ายสะดุดตารับรองความอร่อย เมนูเด็ดที่แนะนำต้องทานคือคอหมูย่าง จับคู่มากับส้มตำปูม้าหรือปูม้าน้ำแตก จะเป็นเหมือนเกาเหลาส้มตำนั่งทานในห้องแอร์เย็นๆ ร้านส้มตำบรรยากาศร้านน่านั่ง โล่งๆ โปร่งสบายตา อาหารดีรสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดแน่นอน พร้อมนั่งทานส้มตำในห้องแอร์เย็นๆ ก็ต้องร้านมิราตำปูม้า โดยนางฤดีหรือฝ้ายมากเพชรศรีอายุ 34 ปี เป็นเจ้าของร้านสวยหุ่นดีสุดแซ่บนำเสนอเมนูเด็ดที่แนะนำต้องทานคือคอหมูย่าง จับคู่มากับส้มตำปูม้าหรือปูม้าน้ำแตก จะเป็นเหมือนเกาเหลาส้มตำและปูม้าที่นี่เขาจะดองน้ำปลากวนทุกจาน ไม่มีความคาวเลย และจุดเด่นหน้าร้านที่เราเห็นก็คือป้ายที่ทำแล้วสะดุดตาลูกค้า มีข้อความป้ายหน้าร้านส้มตำราคาเริ่มต้น 50 บาท แซ่บซีด @มิราตำปูม้า พร้อมโลโก้ช่องทีวีต่างๆ ยังไม่มีช่องทีวีมาสักช่อง แต่รับรองอร่อยแน่นอน คุณฝ้ายเจ้าของร้านบอกว่าตนเองเป็นแม่บ้าน จากนั้นก็ได้มาเปิดร้านส้มตำมิราตำปูม้าแซ่บซึ่งเน้นรสชาติจัดจ้านฝีมือสูตรของคุณแม่ มี 3 รสชาติ หรือขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า ว่าต้องการรสชาติแบบไหนเราก็ทำให้ได้ โดยเมนูเด่นที่ร้านของเราจะเน้นปูสดสะอาด ซึ่งปูม้าสดของเราจะดองน้ำปลากวนไว้ทุกจานและผ่านการล้างโซดาจะไม่มีความคาว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดร้านมาก่อนแล้ว แต่ช่วงโควิด -19 ได้รับผลกระทบก็เลยต้องปิดร้าน แล้วก็มาเปิดใหม่ที่นี่ ด้วยการเปลี่ยนชื่อร้านเป็นชื่อลูกสาว ตั้งแต่เปิดตัวมาได้รับผลตอบรับดี มีลูกค้าทั้งขาประจำและลูกค้าหน้าใหม่ เนื่องจากรสชาติของเราอร่อยถูกใจลูกค้า เมนูที่ร้านของเราก็จะมีคอหมูย่าง ปูม้าทุกเมนู ปูม้าน้ำแตกจะเป็นเหมือนเกาเหลาส้มตำคือไม่มีเส้นมะละกอ ซึ่งน้ำจะเยอะกว่าเมนูปกติ ทานคู่กับขนมจีนก็จะลงตัว ลาบหมูตำไทยใส่ปูปลาร้า ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทไปจนถึงหลักร้อย แล้วเรายังมีเมนูอาหารตามสั่งให้ลูกค้าด้วย เช่น ผัดกะเพราหมู ข้าวผัด สำหรับบรรยากาศร้านของเราก็จะเป็นร้านเล็กๆ นั่งสบายๆ ห้องแอร์ มีโต๊ะพร้อมเก้าอี้จำนวนประมาณ 10 โต๊ะไว้รองรับลูกค้า ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มครึ่ง จะหยุดทุกวันจันทร์ พิกัดร้านอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าโลตัส หากลูกค้าสนใจสามารถทักเพจชื่อร้านมิราตำปูม้า หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0839199279 และจุดเด่นหน้าร้านที่เราเห็นก็คือป้ายที่ทำแล้วสะดุดตาลูกค้า มีเพื่อนส่งมาให้แนะนำให้เราทำป้ายให้สะดุดตา เพราะว่าร้านเราเปิดมาตอนนี้ยังไม่มีช่องทีวีมาสักช่อง แต่อร่อยต้องบอกต่อค่ะ อย่าลืมไปลองชิมกันได้นะคะ อร่อยแซ่บจี๊ดถูกใจแน่นอนค่ะ
ก็มีรสชาติจัดจ้านค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรคุณแม่ ค่ะ ก็เป็น รสชาติ3รสเลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะคะ ก็แต่ว่าโดยสูตรทางร้านนะคะ ก็จะเป็น3รสเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าชอบทานหวานน้อยก็บอกได้ค่ะ
ความพิเศษของส้มตำของเรา
มีความเป็นปูสดนะคะ และแต่ว่าปูของเราเนี่ยจะดองน้ำปลากวนแล้วทุกจานเลยค่ะ แล้วก็จะผ่านการล้างโซดาค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่คาวเลยค่ะเป็นตัวนี้เลยค่ะพี่เป็นคอหมูย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นปูม้าทุกเมนูเลยค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นปูน้ำแตกนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนเกาเหลาส้มตำค่ะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบนะคะ เพราะว่ามีความเป็น น้ำจะเยอะกว่าเมนูปกติค่ะ ทานคู่กับขนมจีนก็จะลงตัวมากค่ะ
Trangstory รายงาน